รวมคาถาทั้งหมดสุดๆ ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เอกจะมาพูดถึงวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องบูชานะแค่เราพกไว้นะฮะติดตัวหรือว่าติดไว้ที่ร้านค้าเนี่ยก็จะช่วยเสริมด้านโชคลาภแล้วก็ค้าขายนะฮะก็คือผ้ายันผืนนี้นั่นเอง นะครับนี่เลย อันนี้เป็นผ้ายันเทพทันใจนะฮะรุ่นเนรมิตโชคซึ่ง ความพิเศษก็คือจะรวบรวมยันนะฮะ ที่ขึ้นชื่อว่าสุดยอดความเฮงนะไว้ในผืนนี้ทั้งหมดนะฮะจะมียันธงมหาลาภนะฮะมียันอิติปิโส8ทิศนะแล้วก็ มียันดอกบัวนะแล้วก็มียันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็มีอีกมากมายเต็มผืนนี้เลยนะแล้วก็จะมีนางกวักด้วยเพราะฉะนั้นตามชื่อนะฮะแล้วก็ตามยันนะแล้วก็คาถาที่เสกไปเนี่ยรับประกันเลยว่าจะช่วยเสริมนะฮะเรื่องค้าขายแล้วก็โชคลาภได้ดีมากนะอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีร้านค้านะฮะก็ควรเอาไปใส่กรอบแล้วก็เอาไป ติดไว้นะมาประดับไว้หรือว่าใครที่อยากพกติดตัวก็คือพับนะฮะให้พับ นะ แล้วก็พับไป แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกนะฮะแล้วก็พกติดกระเป๋าอันนี้ก็จะดีมากนะที่สำคัญเนี่ยพิเศษนะฮะตอนนี้ถ้าใครบูชาผ้ายันนะผืนนี้นะฮะยันเทพทันใจผืนนี้เนี่ยเราจะแถมหนังสือสวดมนต์ซึ่งบอกได้เลยว่าพิมพ์ภาพสีสวยมากนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็น108คาถามหาเศรษฐีนะจะเป็นคาถาที่รวบรวมคาถาทั้งหมดสุดๆเรียกได้ว่าสุดยอดแล้วกันนะสุดยอดคาถาในประเทศไทยที่เกี่ยวกับโชคลาภนะการเสริมดวงสวดแล้วหลุดหนี้นะฮะสวดแล้วมีโชคนะสวดแล้วร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะฮะก็จะรวมไว้ในเล่มนี้แล้วนะครับถ้าใครนะสนใจวัตถุมงคลสักชิ้นหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องคล้องคอ นะเอกก็แนะนำรุ่นนี้นะฮะอย่าลืม นี่เลย ผ้ายันต์เทพทันใจนะรุ่นเนรมิตโชคแล้วก็ได้พร้อมหนังสือเล่มนี้นะฮะให้ดูข้างในเลย นะ ข้างในจะเป็นภาพสีนะฮะบอกได้เลยว่าสวยมาก นะแทบจะเป็นหนังสือสวดมนต์ที่สวยที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อตามที่อยู่ LINE ID ด้านล่างนะแล้วก็เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ